หรือชายแน่ชัด
เอ้า
ดูมารยาทคล้ายหญิง
ขอให้เชื่อใจ ชายจริง มันไม่ใช่ผู้หญิง เฮ โย
ไม่อยากจะเชื่อ ว่าเป็นชาย
แม่แท้
เพราะเนื้อข้างใน คล้ายนม
อ๋อ นั่นพระหลวงพ่อ ของผม มันไม่ใช่นมหลักไอ้หนู
นี่พระหลวงพ่อรุ่นไหน ผมขอจับ
ทำไม
สักหน่อย
อะไรอะไร ฮะ
อ้าวอยู่ดีไปจับพระเขาซะแล้ว
จะมาจับได้ยังไงพระอันนี้สะสมมาตั้งนาน
เออ มึงไปจับสุ่มสี่สุ่มห้า
นี่พระรุ่น
ปิดตาเปล่าวะ
ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
มันใหญ่สักหน่อย ผมขอถามหน่อย รุ่นไหน
พระ นางพญา พิมพ์ใหญ่
วินางพญา
รุ่นสุโขทัย เกตโท
ถ้าสุโขทัยของแท้ เสน่ห์ดีแน่จริงนั่น
พระนางพญาไม่ ขยันไม่ค่อยเชี่ยวชาญเจ้าชู้
งั้นคงกระพันกันพา
สงสัยเยอะว่ะ
พระท่านถนัด มุมไหน
หลวงพ่อของผมที่เคยใช้ กันเด็กร้องไห้หนวกหู
ปะโถ ถ้าเด็กร้องไห้ ก็คงกระสายกระสับ
ดูเกตหลวงพ่อ คอพับ
โอ้
เหนียวเหนียวแล้วก็หลับไม่รู้
อ๋อ
นี่พระรุ่นไหน ใหญ่เหลือผมขอ จับเนื้อดูหน่อย
มาจับไม่ได้ เดี๋ยวมีรอยจะไม่ เรียบร้อยงามรู้
ได้โปรดหน่อยช่วยการุณา
แม้มันต้องมีค่ายกครู
มีค่ายกครูด้วยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย กูมีแว่นส่องพระกูมีแว่นส่องพระ
ระวังไปไง
จับได้ยังไงวะเนี่ย ผมถอยหลัง อะถอยละอย่ามาจับพระ ของผม
ถ้าจับไม่ได้ขอชมเพราะใจนิยมเห็นอยู่
เรื่องจับเรื่องชมยาเที่ยวจับแล้วละมันเสียวใจสั่น
เป็นพระจักขุในกันจับแล้วเสียวสั่นใจสู้
ผงนางพญาหายาก จับแล้วละมันจักกะจี
จะจับเบาๆเราจะไม่บี้
เฮ้ย
ผมขอจับที่เกตคู่
มาจับไม่ได้
ทำไม
ของเด็ด ถ้าจับต้องเกตบาปกรรม
พระนางพญา มันน่าขยำผมขอรูปคำสักคู่
มาจับไม่ได้ เดี๋ยวพระ จะอาย
ถ้าจับไม่ได้ ขอดู
เฮ้ย
ไปดูพระไปดูพระ